สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มาที่ YouGov นะคะ หลายคนเล่นนะ YouGov หลายคนยังไม่ได้เล่น ใครที่ยังไม่เคยเล่นแล้วอยากเล่น อยากให้ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ มันสำคัญจริงๆนะ YouGov เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นการทำแบบสอบถามแล้วก็แลกของรางวัล ซึ่งการแลกของรางวัลของ YouGov เขาจะแลกเข้า เพพาว นะคะ ใครมี True Money Wallet เล่นเว็บนี้ไม่ได้นะ แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่า เพพาว ถ้าเราไม่เปลี่ยนเป็นบัญชีธุรกิจก่อน 18 กุมภาพันธ์ 2565 เราจะไม่สามารถใช้ เพพาว ได้ ทำได้อย่างเดียวก็คือโอนเงินใน เพพาว ที่เรามีเข้าธนาคาร อันนี้คือข้อประกาศหรือข้อจำกัดล่าสุดที่ เพพาว เขาประกาศมานะคะ ก็ทำให้หลายคนผิดหวังกันไปนะ ประมาณนี้สำหรับการสมัคร เพพาว หรือการมี เพพาว เอาไว้ มีไว้ในครอบครอง ส่วน YouGov การแลกของรางวัลของเขาอย่างที่บอกค่ะว่าแลกเข้า เพพาว โดยจะใช้คะแนนอยู่ที่ 5,000 คะแนนนี่ แต่ในเมื่อ เพพาว อนาคตเราจะใช้ไม่ได้ เราสามารถแลกอย่างอื่นได้นะ ไม่ว่าจะเป็น Air Asia Big Point หรือการเติมเงินเข้ามือถือ หรือจะบริจาคให้ UNICEF ซึ่งการเติมเงินเข้ามือถือของเขา เขาจะใช้ point อยู่ที่ 5,000 คะแนนเหมือนกัน แล้วก็จะได้เงินเข้ามือถือของเรา 500 บาท นี่ 500 อันนี้ก็บอกกันตามตรงนะคะว่าไม่เคยแลกเลย ก็เลยไม่รู้ว่าการที่เราจะแลก YouGov ด้วยการเติมเงินเข้ามือถือมันใช้ระยะเวลาในการรอแค่ไหน หรือการแลกของเขามันเป็นยังไง ใครที่เคยแลกไปแล้ว ยังไงเม้นมาบอกกันนิดนึงนะคะ นะ น้องๆคนไหนที่เล่น YouGov แล้วแลกของรางวัลเป็นการเติมเงินเข้ามือถือ ยังไงก็เม้นมาบอกกันนิดนึง คือพี่ไม่เคยแลก ก็เลยไม่สามารถมีข้อมูลอะไรมาบอกได้มากกว่านี้ เล่นมาก็หลายปีนะ แต่ถอนเข้า เพพาว ตลอด พอ เพพาว เขาประกาศมาใหม่ก็เลยค่อนข้างที่จะเคว้งกันไป ส่วนใครที่ไม่มี YouGov แต่มี เพพาว แล้วอยากจะเล่น คิดดีๆนะคะ YouGov เป็นการทำแบบสอบถาม มีการจ่ายเงินจริงก็จริง เพียงแต่ว่าแบบสอบถามเขานานมาก นานจริงๆ ถึงจะมาครั้งหนึ่ง เดือนหนึ่งจะมาประมาณ 4 ครั้ง 3-4 ครั้ง แล้วก็สูงสุดก็จะอยู่ประมาณ 6 ครั้ง อันนี้คือที่เคยทำมานะ อันนี้นะคะ อันนี้ประมาณนี้ แต่เมื่อวานเนี่ย เมื่อวานโชคดีหน่อย อันนี้นี่นะคะ นี่ 3 ครั้ง อันเนี้ยได้ 3 ครั้ง ของเดือนเนี้ยได้3ครั้ง แต่เมื่อวานโชคดีหน่อยตรงที่ว่ามีคะแนน 510 คะแนนเข้ามา มันก็เลยทำให้พอที่จะแลกได้ในวันนี้ ใครที่ยังไม่มีทั้ง เพพาว ไม่มีทั้ง YouGov แล้วคิดจะ แลก คิดจะเล่น คิดดีๆ หรือใครมี เพพาว อยู่แล้ว แล้วไม่มี YouGov ถ้าจะเล่นคิดดีๆ ระยะเวลาที่คุณจะใช้เวลาในการถอนเข้า เพพาว อะ ประมาณ คุณต้องเล่นอย่างน้อยนะ อย่างน้อยเลยนะคะ 3 เดือน 3 เดือนคุณถึงจะถอนได้ ซึ่ง 3 เดือนมันไม่เพียงพอที่ เพพาว เขา เปลี่ยนกฎใหม่ เพพาว เขาเปลี่ยนกฎใหม่ จะใช้เวลาอยู่ประมาณ จากนี้ไปประมาณอีก 2 เดือน ซึ่งมองว่าไม่พอ ยังไงก็ไม่พอ นะ อันนี้ฝากนิดนึงนะคะ ถ้าใครไม่มี YouGov แล้วมี เพพาว แล้วอยากจะแลก คิดดีๆ แต่ถ้าใครไม่คิดอะไรมาก เพราะว่ามันมีการเติมเงินเข้ามือถือ อยากจะเล่นก็ลิงก์หลุดไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ การสมัคร YouGov สมัครไม่ยากนะ ยังไงก็ลองไปสมัครดูละกัน หรือถ้าใครที่สนใจอยากจะแนะนำเพื่อน นี่เราก็กดคัดลอกลิงก์ของเราตรงนี้ แล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้นะคะ ครั้งนี้จะแลกเข้า เพพาว ละกัน เพราะว่าตอนนี้ เพพาว เขายังใช้ได้อยู่ ใครที่มีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นทั้ง YouGov แล้วก็ เพพาว แล้วยังไม่เคยแลกดูคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาสอนแลกนะ วิธีการแลกก็คือให้เรากดตรงนี้ นี่ เราจะแลกเข้า เพพาว ใช่ไหม เราก็กดที่ เพพาว เสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้ ส่วนตรงนี้ จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการแลกของรางวัลนะคะ นี่ ประมาณนี้ก็เขาจะบอกว่าจะใช้ point อยู่ที่ 5,000 point จะได้เงินอยู่ที่ 550 บาท แล้วอีเมลที่เราใช้จะต้องเป็นอีเมลที่ เราไปเป็นอีเมลเดียวกันกับอีเมล เพพาว นะ อันนี้สำหรับคนที่จะแลกนะคะ ประมาณนี้ วิธีการก็คือให้เรากดตรงนี้ได้เลยนะคะ Redeem พอเรากด Redeem เสร็จเขาจะขึ้นรายละเอียดของเรานะ รายละเอียดเกี่ยวกับอีเมล แล้วก็ชื่อ ที่อยู่ตอนที่เราสมัคร เสร็จแล้วให้เราไปด้านล่างสุด อันนี้คือด้านล่างสุดนะคะ ขั้นตอนถัดไปให้เรามาตรงนี้ เมนูสีแดงที่เขียนว่า Redeem ออกก่อนนิดนึง นี่กดตรงนี้ก่อน กดติ๊กตรงช่องน้อยๆตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วกดที่ Redeem เขาจะขึ้นว่าคุณแลกเงินสำเร็จจะใช้คะแนนอยู่ที่ 5,000 คะแนน แล้วก็จะได้เงินเข้า เพพาว อยู่ที่ 550 เราก็กดปิดตรงนี้ได้เลย อีเมลยืนยันการแลกของรางวัลของเราเข้าแล้วนะคะ นี่ เนี่ยนะ Your YouGov Point นี่นะคะ เขาจะขึ้นแล้วว่าการแลกของรางวัลของคุณสำเร็จแล้วก็จะรอเงินเข้า คือเมื่อก่อนอ่ะการแลกเงินของเขาอะรอประมาณเดือนเดือนกว่า แต่ตอนหลังที่แลกครั้งล่าสุดอะจะรออยู่ประมาณ หนึ่งสัปดาห์ไม่เกินนี้เงินก็เข้า อ่ะประมาณนี้การแลกของรางวัล เนี่ยนะคะ เดี๋ยวมาดู point นี่นี่นี่คะแนนเราลดแล้ว คะแนนเราลดเหลือ 220 คะแนนแล้วนะคะ อันนี้คือการแลกของรางวัลนะ ย้ำเลยนะคะ ใครไม่มีทั้ง เพพาว แล้วใครไม่มีทั้ง YouGov ถ้าจะเล่นคิดดีๆนะคะ ครั้งนี้ น่าจะเป็นการแลกไม่ใช่น่าจะสิ ครั้งนี้จะเป็นการแลกเข้า เพพาว ครั้งสุดท้าย เพราะต่อไปถ้าจะแลกของรางวัลของ YouGov เดี๋ยวจะมาทำคลิปแลกเป็นการเติมเงินเข้ามือถือให้ ถามว่าเว็บนี้จะทิ้งไหม ไม่ทิ้งค่ะ เพราะว่ามันเป็นเว็บฟรี จริงอยู่แบบสอบถามเขานานๆถึงจะมาสักครั้งหนึ่ง แต่อย่าลืมนะคะ YouGov ฟรี ไม่ตอบอะไรก็ได้ ไม่มีผิด ไม่มีถูก ในเมื่อมันเป็นอะไรที่ฟรีแล้วก็ง่าย อาจจะใช้ระยะเวลาในการรอหน่อย เพียงแต่ว่า เวลามีแบบสอบถามเข้าเราก็ไปทำ ขยันทำหน่อย มันก็ได้นะสำหรับการหาเงินออนไลน์ประเภทนี้นะคะ อันนี้ฝากไว้นิดนึงนะสำหรับคนที่ ยังไม่เคยเล่นหรือคนที่เล่นอยู่แล้ว แล้วทิ้ง YouGov ไปก็ กลับมาเริ่มเล่นใหม่ได้นะคะอ่ะประมาณนี้สำหรับการแลกของรางวัลของ YouGov นะคะ ถ้าใครชอบใครสนใจก็ลิงก์นุชลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้มาแลกของรางวัลของ YouGov ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ